สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะไปขุดปูกันนะครับ ไปเลยครับ
มาครับ
มาครับ
เจอแล้วครับอีกรูหนึ่ง เฮ้ย เหมือนจะมีว่ะ
ซึ่งอันตรายมาก
มันอันตรายมาก
อันนี้ก็ไม่ใช่รูมันบอก เหมือนไม่เคลียร์ดินออกเลยนะ
เออ ฮูกระปูนี่
รูนี้ก็น่าจะใช่นะครับ
ตกน้ำ เสียมหน่อย
เอา บอกว่าแม่
จกเลย จกเลย
มันหนีแล้วมึงก็ดึงขึ้นมาครั้งเดียวเลยไง โอ้โห
ตัวใหญ่มากครับ
ทักษิณเจอตัวใหญ่มากครับ เอามาโชว์กันนะ ได้หอยด้วยครับ
เกี่ยวกันมั้ยเนี่ย
ใส่ถังเลยสิน โอ้โห ตัวใหญ่มากครับ สุดยอดครับ
หาเอากันนะ
เอาด้านล่างก่อน
ก้นนี่ ก้นนี่
อันนี้ก็น่าจะมี ครับ ตัวใหญ่มากครับ
กูจะเอาคลิปตอนตัดออกเลย
นี่ นี่ ที่ผมมองนี่ นี่ นี่
ติดปาก เต็มปากเลย
อู้ หอยอันนี้ไหม เอิ้นอิหยังวะ หอยกีบกีบบ่เขาเอิ้น
กระเด็นเข้าหน้าเล็กน้อยครับ
ไม่เล็กครับ เกียกดัก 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 ดักเกียก
ได้แล้วครับ ตัวที่สี่ครับ
เฮ้ย
กล้ามมันครับ กล้ามหลุด
โอ้โห
เอาตัวมันออกมา
อู้ กล้ามมันใหญ่อะ โอ้โห กล้ามหลุดครับตัวนี้
โอ้ย นี่เนี่ยลูกมันน่ะ เนี่ย
เอาลูกมัน
นู่น ลูกมันอีกตัวหนึ่งน่ะ อยู่ตีนซุน่ะ
จะเหยียบมันตายแล้ว
เอาใส่ ใส่คุ
กล้ามบ่กินเนี่ย กินแต่ตัวมัน
แข็งแท้
เจอแล้วครับตัวหนึ่ง ตัวที่ห้าครับ
หอยอยู่นี่
บ่อยากเห็นให้มัน
โอ้
มันอยู่ในดินเหนียวด้วยล่ะ
หอย หอยครับ
เจอแต่หอย
หอยใหญ่
โอ้ปูอีปู
ใส่ด้วยกันรถทิวขุดเจออะไรกัน
โอ้ปูอีกับปูเฮ้ย
มันเมา มันเมา
แต่จังเอาไป
เขาเถียงกันอยู่ครับ โอเคครับ สุดท้ายก็ได้ใส่ครับ
ได้ครับ
เจอแล้วครับ
มึงกับว่าหาแบบนี่นะครับ วันนี้เราขุดพบสิ่งนี้ สิ่งนี้ สิ่งนี้
โอ้โห
ตัวเล็กครับ
ตัวไม่เล็กนะ
เจอแล้วครับ
ปูนา
เออ หนีบมือครับ เอามาโชว์หน่อยใหม่นะครับ เอาไปโลดทิว ได้อีกตัวแล้วครับ
เจอแต่หอยครับ
ใส่คู่ ใส่คู่ ใส่คู่
มึงจะถิ่มเด็ดปี
เจอแล้วครับ
เอากับปูนะครับ โอเค เอาเลยว่า
หันมาทางดอกสินเด้อ โอ้โห
ชิวเพื่อน ชิวเพื่อน
เอามึงจะพูด
มันหนีบ นั่นหูหนึ่ง นั่นกลางหู
ครับ
นั่นหูหนึ่ง นี่หูหนึ่ง
ไปห้อง ถึงเวลาที่ต้อง
กำลังไปอีกสถานที่หนึ่งครับ ทางนี้เราต้องมุดไปนะครับ ไปเปก ตาม เจอสถานที่ที่สองแล้วครับ เออ มีตมน่าจะดีวะ
ก้อนนี้มันไม่หนัก
คุณเข้าไปทำน้ำบักซินคุณเอา
เปลี่ยนทิศทางลงแล้วครับ ไปกับทักษิณครับ เขาหาทางลงได้ ไปทางนี้ครับ วิ่งแล้วครับ
เอาละครับ ได้กบไปย้อนทางนี่ละ
นี่ครับน่าหามากเลยครับแถวนี้ แต่มันไม่มีสักปล่องเลยครับ ผมก็ทางลงก็สูงมากครับ ไม่รู้ผมจะลงได้ไหมอาเป็ก ทักษิณเจอรูแล้วครับ
เมื่อยเลยเนี่ยพอ
รีบเป็นตะมีแถทิว
ดูนะครับขณะนี้เรากำลังจะเจออีกตัวหนึ่งแล้วครับ เจอนะครับ
เดี๋ยว ไปอย่าง งานอยู่กำลังขุดเหยื่อปู เขาจะได้หรือไม่
นี่หูนี่รวบ
มา ออกเมื่อออกเมื่อ
โอ้กะเหี้ยปากมันเลยมันงามเนี้ย จับ ยกโหลดจิ้ว มันโอกาสจะพูดจะพูดอย่างมีน้ำ
โอ้ยมันคือไงเลยวะ
เออ
มันคือเลิกแต่ว่าเฮ้ยเอาเลยเอาเลยคุณเลย
ลึกมากครับรูนี้2 นาทีแล้วครับ
ไปละ
ได้แล้วบอ
อย่างว่าบอกชิวมันขุดตั้งแต่โดนเลย
ปานวิทย์เจอแล้วครับ
เอาไว้มือของทิวทิวอ่ะ
ได้ตัวที่6แล้วครับ
แม่นบ่เลิกครับ โอ้เบรก
อีกแล้วบอก กล้ามขาดอีกแล้วครับ ไม่มันดึง ให้มันหนีบมือโลดเบรกแล้วก็มันก็ดึงขึ้นมา ตอนมันหนีบมือมึงแน่นๆ
เนี่ยกล้าม
โอ้ ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วครับ
โอ้
เชิญนาทีได้แล้วครับตัวหนึ่ง
ไหนครับ
ครับ ใส่ถังเลยครับ
ปนวิทย์ก็ได้คือกัน
ปนวิทย์ก็ได้แล้วครับอีกตัวหนึ่ง
เอากล้ามใส่น้ำแน่นกล้ามใส่
แต่กล้ามขาดครับ น่าจะตัวใหญ่อยู่ครับ
มาสิแม็กมึงหนีกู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 มึงหนี
ตัวใหญ่อยู่ครับ
มึงหนีกูมึงหนีกู เออ
ได้7 ตัวแล้วครับ
นี่หูหนึ่ง
เราได้กลับมา ที่บ้านแล้วครับ ตอนนี้เรากำลังจะนับครับว่าได้กี่ตัว มึงอย่าเด้เปก รุมกระทืบมึงเด้ มีแต่ไทบ้านหนองแสงเด้นี่ บักสิงก็หนองแสง
แสงเนี่ย แสง
เออ ลูกครึ่งหนองแสง โนนสำราญเด้นี่ ก็จะปล่อยเห็นยัง ได้กี่ตัวแล้วสินับกันนะ
เนี่ย ได้กี่ตัวแล้วพี่
ไม่หาอะไรมาใส่ อาเซียน กูรอนับอยู่
โอ้
เอาโทษสิ มันนานแล้ว
หนึ่ง
ตัวที่ 1 นะครับ
สอง
ตัวที่ 2 นะครับ
สาม สี่
ตัวที่ 4 นะครับ
ห้า
ที่ 5 ครับ
แมง ปีแมง
หก
ตาเอฟเฟกต์คือมีแต่แมงเถอะวะ เจ็ดตัวนะครับ
แปด
ปูหนีบครับ อีปูหนีบ แปด แปดตัวแล้วครับ
เก้า
เก้าแล้วครับ
นะครับ 10
10 ครับ
11 11 ได้เก้าครับ
บางตัวอาจจะกล้ามหลุดหน่อยนะครับ เพราะเราใช้ความรุนแรง
หอยหนึ่งตัว หอยสองหน่วย
ทั้งหมดก็มีแค่นี้แหละครับวันนี้
ขอบคุณครับ